มโหสถเป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ชาติที่ห้าในทศชาติ มีเรื่องราวโดยย่อดังนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระราชสำนักของพระเจ้าวิเทหะเมืองมิถิลา มีราชบัณฑิตอยู่สี่คนคือเสนกะ ปุกุสะ กามินทะ และเทวินทะ มีบ้านอยู่ที่ประตูเมืองทั้งสี่ทิศ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นบุตรของสิริวัฒกะเศรษฐีและนางสุมนาเทวี ในหมู่บ้านอันตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองมิถิลา ในวันที่ถือปฏิสนธิในครรภ์มารดานั้น พระราชาทรงสุบินว่าที่มุมสนามหลวงสี่มุมมีกองเพลิงใหญ่เท่ากำแพงเมืองสี่กอง ในท่ามกลางมีกองไฟเท่าหิ่งห้อยหนึ่งกอง แต่กลับสว่างไสวมากกว่ากองเพลิงทั้งสี่กองนั้น โหรหลวงจึงทำนายว่าจะมีบัณฑิตคนสำคัญมาเกิด ซึ่งเมื่อคลอดมโหสถออกมานั้นมีแท่งโอสถอยู่ในมือ สิริวัฒกะเศรษฐีเคยเป็นโรคปวดศีรษะมานานจึงเอาแท่งยานั้นฝนกับหินบดยาแล้วนำมาทาที่หน้าผาก ปรากฏว่าอาการปวดศีรษะก็หายขาด ครั้นผู้อื่นที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็มาขอปัญญานั้นไปรักษาบ้าง และพากันหายจากโรคจึงเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว เศรษฐีจึงตั้งชื่อบุตรว่ามโหสถ เพราะทารกนั้นมีแท่งยาวิเศษเกิดมากับตัว เมื่อมโหสถเติบโตขึ้น จึงปรากฏว่ามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าเด็กในวัยเดียวกัน ครั้งหนึ่งมโหสถเห็นว่าในเวลาฝนตกตนและเพื่อนเล่นทั้งหลายต้องหลบฝนลำบากลำบนและเล่นไม่สนุก จึงขอให้เพื่อนทุกคนนำเงินมารวมกันเพื่อสร้างสถานที่เล่น มโหสถจัดการออกแบบอาคารนั้นอย่างวิจิตรพิสดาร นอกจากที่เล่นที่กินและที่พักสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วยังจัดสร้างห้องวินิจฉัยคดีอีกด้วย เพราะความที่มโหสถเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดเกินวัย จึงมีคนมาขอให้ตัดสินปัญหาข้อพิพาทต่างๆอยู่เสมอ ชื่อเสียงของมโหสถเลื่องลือไปไกลทั่วมิถิลานครในขณะนั้น นักปราชญ์ราชบัณฑิตประจำราชสำนักสี่คนเคยกราบทูลว่าจะมีบัณฑิตคนที่ห้ามาสู่ราชสำนัก พระองค์จึงโปรดให้เสนาออกสืบข่าวว่ามีบัณฑิตผู้ที่มีสติปัญญาปราดเปรื่องอยู่ที่ใดบ้าง เสนาเดินทางมาถึงบริเวณบ้านของสิริวัฒกะเศรษฐี เห็นอาคารงดงามจัดแต่งอย่างประณีตบรรจง จึงถามผู้คนว่าใครเป็นผู้ออกแบบ ผู้คนจึงบอกว่ามโหสถเป็นผู้ออกแบบ เสนาจึงนำความไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราช พระองค์ตรัสเรียกบัณฑิตทั้งสี่มาปรึกษาว่าควรจะไปรับมโหสถมาสู่ราชสำนักหรือไม่ บัณฑิตทั้งสี่เกรงว่ามโหสถจะได้ดีเกินหน้าตนจึงทูลว่าลำพังการตกแต่งอาคารไม่นับว่าผู้นั้นจะมีสติปัญญาสูงถึงขั้นเป็นบัณฑิต ขอให้รอดูต่อไปว่ามโหสถมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดจริงหรือไม่ ฝ่ายมโหสถนั้นมีชาวบ้านนำคดีความต่างๆมาให้ตัดสินอยู่เป็นประจำ เป็นต้นว่าชายเลี้ยงโคนอนหลับไป มีขโมยเข้ามาลักโค เมื่อตามไปพบขโมยก็อ้างว่าตนเป็นเจ้าของโค ต่างฝ่ายต่างเถียงกัน ไม่มีใครตัดสินได้ว่าใครเป็นเจ้าของโค จึงพากันไปหามโหสถ มโหสถถามชายเจ้าของโคว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไร เจ้าของโคจึงเล่าให้ฟัง มโหสถจึงถามขโมยว่า ท่านให้โคของท่านกินอะไรเป็นอาหารบ้าง ขโมยตอบว่าข้าพเจ้าให้กินงา กินแป้ง ถั่ว และยาคู มโหสถถามชายเจ้าของโค ชายเจ้าของโคก็ตอบว่าข้าพเจ้าให้โคกินหญ้าตามธรรมดา มโหสถจึงเอาใบไม้มาตำให้โคกินแล้วให้กินน้ำ โคสำรอกออกมาเป็นหญ้า จึงทราบว่าใครเป็นเจ้าของโคที่แท้จริง พระเจ้าวิเทหราชได้ทราบเรื่องการตัดสินความของมโหสถก็ปรารถนาจะเชิญมโหสถสู่ราชสำนัก แต่บัณฑิตทั้งสี่ก็คอยทูลทัดทานไว้เรื่อยๆ ทุกครั้งที่มโหสถแสดงสติปัญญาในการตัดสินคดี พระเจ้าวิเทหราชทรงทดลองสติปัญญามโหสถด้วยการตั้งปัญหาต่างๆ ปรากฏว่ามโหสถสามารถแก้ปัญหาได้ทุกครั้ง เช่นเรื่องท่อนไม้ที่เกลาได้เรียบเสมอกัน พระเจ้าวิเทหราชทรงตั้งคำถามว่าข้างไหนเป็นปลายข้างไหนเป็นโคน มโหสถก็ใช้วิธีผูกเชือกตรงกลางท่อนไม้แล้วหย่อนลงน้ำ ปรากฏว่าทางโคนหนักกว่าจึงจมลง ส่วนทางปลายลอยน้ำเพราะน้ำหนักเบากว่า มโหสถจึงชี้ได้ว่าทางไหนเป็นโคนทางไหนเป็นปลาย นอกจากนี้มโหสถยังแก้ปัญหาได้ต่างๆอีกเป็นอันมาก จนในที่สุดพระราชาก็ไม่อาจทนรอตามคำทัดทานของบัณฑิตทั้งสี่ได้ จึงโปรดให้ราชบุรุษไปพาตัวมโหสถกับบิดามาเข้าเฝ้าพร้อมกับให้นำม้าอัสดรมาถวายด้วย มโหสถจึงได้เริ่มรับราชการกับพระเจ้าวิเทหราชนับตั้งแต่นั้นมา ตลอดเวลาที่อยู่ในราชสำนักมโหสถได้แสดงสติปัญญาและความสุขุมลึกซึ้งในการพิจารณาคดี ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่พระราชาทรงผูกขึ้นเพื่อลองปัญญาหรือที่บัณฑิตทั้งสี่พยายามสร้างขึ้นเพื่อให้มโหสถอับจนปัญญา แต่มโหสถก็สามารถแก้ปัญหาได้ทุกครั้ง มิหนำซ้ำในบางครั้งมโหสถยังช่วยให้บัณฑิตทั้งสี่รอดพ้นจากความอับจน แต่บัณฑิตเหล่านั้นไม่ได้กตัญญูรู้คุณ พยายามทำให้พระราชาเข้าพระทัยว่ามโหสถได้ปัญญา พยายามหาหนทางให้พระราชารังเกียจมโหสถเพื่อที่ตนจะได้รุ่งเรืองในราชสำนักเหมือนเดิม และเมื่อมโหสถอายุได้ สิบหก ปีก็ได้แต่งงานกับธิดาตระกูลเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่าอมราเทวี ซึ่งนางก็มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดรักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์เช่นเดียวกัน ในเรื่องการวางแผนด้านยุทธศาสตร์นั้นมโหสถก็มีความสามารถเช่นเดียวกัน ดังเช่นเมื่อครั้งพระเจ้าจุนนีพรหมทัตแห่งเมืองอุตรปัญจาละคิดการใหญ่ตามคำกราบทูลของเกวัตปุโรหิต เพื่อยึดครองแว่นแคว้นต่างๆมาเป็นเมืองขึ้น รวมทั้งเมืองมิถิลาด้วย พระองค์ทรงปราบปรามมีชัยชนะเหนือพระราชาในแคว้นใกล้เคียงโดยรอบ ยึดครองได้ถึง หนึ่งร้อยเอ็ด แคว้น และได้ยกทัพพร้อมด้วยกษัตริย์ หนึ่งร้อยเอ็ด พระองค์มาล้อมเมืองมิถิลาไว้ แต่ด้วยการวางแผนการรบก่อนอย่างรอบคอบหลายชั้นของมโหสถ เริ่มตั้งแต่การส่งสายลับไปอยู่กับศัตรูเพื่อทราบความเคลื่อนไหวจนถึงการใช้กุศโลบายต่างๆเพื่อให้ข้าศึกไม่อาจตีเมืองมิถิลาได้ แถมยังถูกทหารของเมืองมิถิลาตีแตกกระเจิง จนทำให้กษัตริย์ หนึ่งร้อยเอ็ด พระองค์พร้อมนักรบเสียขวัญหนีเอาตัวรอด และด้วยความสามารถเชิงการทูตที่ยอดเยี่ยมยังทำให้พระเจ้าวิเทหะกับพระเจ้าจุนนีพรหมทัตมาผูกไมตรีกันได้ พระเจ้าจุนนีพรหมทัตยอมยกธิดาของพระองค์ให้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าวิเทหะ ตามแผนการของมโหสถต่อมาเมื่อพระเจ้าวิเทหะสวรรคต พระโอรสของพระองค์ได้ครองราชสมบัติแทน พระเจ้าจุนนีพรหมทัตทรงมีพระประสงค์ให้เมืองของพระองค์มีบัณฑิตอย่างมโหสถบ้าง จึงขอให้มโหสถมาอยู่ที่เมืองของพระองค์ มโหสถจึงกราบทูลลาพระเจ้ากรุงมิถิลาไปรับตำแหน่งปุโรหิตในราชสำนักของพระเจ้าจุนนีพรหมทัตและอยู่ด้วยความผาสุกจนสิ้นอายุขัย ข้อคิดที่ได้ปัญญาอันล้ำเลิศนั้นย่อมทำคุณให้แก่บุคคลยิ่งกว่ามีทรัพย์นับแสน แม้ไม่ได้มีปัญญาดั่งปราชญ์แต่เป็นผู้ที่รู้จักคิดให้รอบคอบก่อนก็ย่อมเป็นผู้ที่มีปัญญาและประพฤติชอบแล้ว